สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่วงมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้อีกแล้วนะครับผมกับช่วงซื้อ100%ครับผมวันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับท่านหนึ่งนะครับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
วิโรจน์
พี่วิโรจน์สวัสดีครับพี่วิโรจน์ผมโตโต้ครับ
สวัสดีครับ ครับครับ
พี่วิโรจน์นี่ได้ข่าวว่าเร็วฟ้าผ่ามากนะครับ มาซื้อรถ
ครับ
รู้สึกว่า
มาตอนเที่ยง
มาตอนเที่ยง
จบตอน5 โมงเย็น
จะตอนแต่ว่าจัดไฟแนนซ์ตอนประมาณ3-4 โมงเย็นเห็นว่าชั่วโมงเดียวผ่านไฟแนนซ์
ครับเดี๋ยวจะขับรถคันใหม่นี้กลับบ้านแล้ว
ขับคันใหม่กลับบ้านเลย
ใช่คันที่ซื้อเนี่ย
อ๋อแล้วครับผมวันนี้พี่วิโรจน์มาซื้อรถอะไรครับ
ครับ Toyota Yaris
Toyota Yaris ซื้อกับพนักงานขายชื่ออะไรครับ
ครับ
ผู้หญิงชื่อคุณยูนะครับผม
ชื่อยุ คุณยุ ครับ
พี่วิโรจน์นี่รู้จักโตโต้คาร์จากสื่อไหนเหรอครับ
ดูเคยดูใน Facebook นะแล้ว
ดูใน Facebook ดูในเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
เพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับผม โอ้แต่ว่างงเลยนะครับพี่จัดไฟแนนซ์ชั่วโมงเดียวผ่านนี่หายากมากนะครับผม
ครับ
ต้องถือว่าสุดจริงครับพี่วิโรจน์นี่ทำอาชีพอะไรเหรอครับ
ทนายความครับ
ทนายความ
ครับ
พี่ทราบไหมครับอันนี้ผมแชร์เฉยๆนะ
ครับ
ทนายความผู้พิพากษาตำรวจทหารพวกนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับและดีมากด้วยอัยการแต่ไฟแนนซ์กลัวมาก
ครับ ครับ ครับ
ปกติไฟแนนซ์กลัวครับเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลผู้มีความรู้แต่นี่พี่จัดชั่วโมงเดียวผ่านผมงงเลยครับผมต้องถือว่าเครดิตพี่สุดยอดมากเลยครับผม
ครับ ครับ ก็ทางร้านมีความจริงใจด้วยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ
แล้วถามหน่อยครับ เอาตรงๆเลยนะ
ครับ
ด้วยอาชีพพี่และพี่เป็นทนายความอ่ะถูกไหมครับ
ครับ ครับ
คือคนที่เป็นทนายความผมเชื่อว่ามีความคิดความอ่านเยอะอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ถามพี่ตรงๆเลยครับพี่ทำไมพี่ถึงเลือกไปที่โตโต้คาร์ครับ
อันดับแรกผมเคยได้ยินมานะครับ ถึงการบริการแล้วก็ความ ดูแลลูกค้าเนี่ยไม่ทอดทิ้ง
อืมครับผมครับผม
อันนี้นะ แล้วพอมาสัมผัสจริงได้คุยกับน้องๆเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เห็นได้สัมผัสว่าเออดูแลผมดีนะ
อืม ครับ ครับ
จะเดินไปไหนก็บอกมีรถ
อืมครับผม
บริการรถโฟล์กกอล์ฟรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟบอกคอยบริการคุณผู้ชายอยู่
สำหรับผมจริงๆแล้วผมเกรงใจนะเพราะว่าเราเดินไปไหนต้องมีคนมา
อ๋อครับผม
take care
โอเค
แต่ผมเข้าใจว่าเป็นความรู้สึกที่น้องเขาอยากให้เพราะเรา
โอเคก็คือ
ไปสบาย
คุณผู้ชายอาจจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่รู้สึกว่า
ๆเออ
พนักงานบริการดีมาก
ก็เลยต้องแวะ
เลยต้องซื้อละ
เลยต้องซื้อ แล้วก็
อืมครับ
เราอยากได้ใช้รถเร็ว
ก็อยากได้รถไว้ใช้ปีใหม่ด้วย
เออ ใช่เพราะว่าไม่อยากรอ5 วัน7 วันอะไรเงี้ย
อืมครับผม
มันเราจะใจธุระแล้วก็เออพอมาคุยกับน้องเขา แล้วก็มาลงตัวว่าเออได้รถไม่นาน
โอ้ครับผม
ไอ้คำว่าไม่นานเนี่ยผมก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นวันนี้นะ เออผมยังแปลกใจเอ้ย
วันเดียวได้เลย
เออแสดงว่าเราตั้งใจขายแล้วก็คนซื้อคือผมตั้งใจซื้อ
จัดไฟแนนซ์ชั่วโมงกว่าผ่านเลย
แล้วมันมาเจอกัน
คือของคุณลูกค้ายังไม่แน่ใจว่าตั้งใจซื้อหรือเปล่าแต่คุณเซลล์นี่ตั้งใจขายเต็มที่แน่นอนครับ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยนะครับผม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถาม
จ้ะ
พี่โรจน์ตรงๆนะครับว่า
ครับ
ในอนาคตเนี่ยครับยังอยากได้พี่โรจน์มาเป็นฐานลูกค้าของเราอีก
ครับ
เพราะพี่โรจน์นี้เป็นลูกค้าระดับฐานเทพเลยครับ
โอ้โหขอบคุณ
จัดไฟแนนซ์ชั่วโมงเดียวผ่านนะครับ
ครับครับครับ
ทีนี้พูดตรงๆเลยว่าอยากจะขอคำชี้แนะจากพี่โรจน์หน่อยครับว่าในอนาคตเนี่ยครับถ้าเกิดว่าจะทำยังไงดีครับที่จะทำให้พี่โรจน์มาซื้อคันที่2 3 4มาใช้อีกนะครับกับโตโต้คาร์อยากขอคำชี้แนะหน่อยครับ
หมายถึงว่าให้ผม
หมายความว่าถ้าอนาคต
ให้คำแนะนำ
พี่โรจน์อาจจะแบบเบื่อคันยาริสอาจจะไปเปลี่ยนเป็น
ครับ
เก๋งใหญ่ขึ้น
ครับ
SUV
ครับ
PPV กระบะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
อาจจะยังมองที่โตออโต้คาร์อยู่
อ๋อ
นะครับมีคำชี้แนะอะไรดีครับที่ว่า
อันนี้นะครับผมว่าไม่ใช่ว่าตัวผมเองหรือเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับในการที่เราจะซื้อรถผ่านไฟแนนซ์คือเรื่องเช่าซื้อนะครับ
อืม อืม
เราจะต้องมีวินัยฐานประวัติทางการเงินที่ดีเสียก่อน
ครับผม
เป็นที่ไว้วางใจแล้วก็สถาบันการเงินจะได้ไม่เสี่ยงซื้อไปแล้วก็เป็น
ครับ
NPL นะที่เขาเรียก
อ๋อครับผม
คือซื้อแล้วไม่มีปัญญาส่งให้ครบเนี่ยมันต่อมันมีภาพรวมทางเศรษฐกิจทำให้ติดลบกันไปหมด
อืม
ทั้งธนาคารทั้งทางร้านทั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะก่อนที่จะมาใช้บริการไฟแนนซ์เนี่ย เราต้องรู้ว่าเราเคย ติดค้างอะไรกับสารพัดไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีวินัยทางการเงินก่อนก็เรียกว่ามีประวัติในการ
อืม
ใช้เงินหรือซื้อของให้มัน
ความหมายของพี่โรจน์คือว่าให้รู้เครดิตตัวเองก่อน
ครับ เออ
ซึ่งตอนนี้โตโต้คาร์ก็มีการตรวจเช็ค NPL ของลูกค้าให้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ๋อครับผมก็ตีว่า ในการบริการของวันนี้พี่โรจน์มีติอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีนะรู้สึกว่าสบายใจ
ก็ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตแล้วในสินค้าดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมเห็นว่า ผมเห็นของโตเนี่ยนะคล้ายๆเป็นอาณาจักรในบริเวณนี้นะเพราะไปตรงไหนก็มีแต่โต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 แล้วผมก็มองดูผ่านๆนะ
อืม อืม ครับผม <laughs> ครับผม ครับผม
รถเนี่ยเห็นมีแต่แบบเอี่ยม
ครับผม
เอี่ยมๆคือสวยๆสะดุดตา
ครับผม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตสรุปเป็นแบบนี้ว่าก็
ครับ
พี่โรจน์คิดว่าให้รักษามาตรฐานไว้แล้วกันถ้ารักษามาตรฐานนี้ไม่ได้อนาคตถ้าพี่โรจน์ยังมีความสนใจในการซื้อรถมือสองอยู่ โตออโต้คาร์ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่โรจน์แล้วกัน
คันต่อไปนะก็ต้องมาที่นี่อะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตพี่โรจน์
ครับ ครับ
คำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่ พูดตรงๆครับผมคุยกับพี่โรจน์นี่ผมก็มีความประวัติพรั่นพรึงนะเห็นพระในคอพี่โรจน์แล้วเนี่ย ผมว่ามูลค่าหลายล้านอะนะครับผมแต่ไม่กล้าทักครับนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ครับ
นะครับ งั้นขออนุญาตมาคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ถ้าพนักงานขายคือเซลยูนะครับที่เป็นคนดูแลต้อนรับพี่โรจน์อยู่
ครับ
ถ้าพี่โรจน์มองว่าเซลยูเนี่ยนะครับผมเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ หรือพูดง่ายๆคือบริการดีถูกใจพี่โรจน์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวโตโต้จะขออนุญาตนับ 1 2 3 กรณีที่นับถึง
ครับ
3 และพี่โรจน์พอใจนะครับพี่โรจน์มองว่าให้ผ่าน รบกวนพี่โรจน์ยกนิ้วไลค์ให้หน่อย แล้วเซลยูจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับพี่โรจน์ครับ
ครับ
แต่ถ้ากรณีพี่โรจน์มองว่า
ยินดี
ไม่ผ่าน พี่โรจน์นั่งหล่อๆโชว์พระเครื่องเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ
<laughs> ครับ
และเซลยูจะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับพี่โรจน์ครับ
ครับ
นะครับในส่วนของบริการบริษัทจะนำข้อมูลไปปรับปรุงและแก้ไขต่อๆไป
ครับ
นะครับผม อย่างนั้นเดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับว่าเซลยูฮูนะครับ จะเป็น โตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของพี่โรจน์ กูรูพระเครื่องหรือไม่นะครับถ้า เราบริการดีพี่โรจน์เขากระซิบมาด้วยว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีดูพระเก่งๆให้ นะครับแต่ไม่แบ่งพระให้นะเพราะพี่เขาบอกว่าผมเก็บของผมผมชอบ
หวง
หวงครับหวงนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
<laughs> ครับ
1ครับ2ครับ และ3ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับผมในฐานะว่าผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์และก็เซลยูฮูนะครับ ขอให้พี่โรจน์นำรถคันนี้ไปใช้แล้วมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับรวมถึงครอบครัวพี่โรจน์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณเช่นกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตออโต้คาร์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมโอ้ ลูกค้านี่เซียนพระเครื่องเลยนะเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องพระ คุยกับพี่โรจน์ได้เลยครับ
ยินดีครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครไปหลอกเซียนพระเครื่องนี่โอ้นรกกินหัวนะท่าน นะครับ
<laughs> โอเค
ขอบคุณพี่โรจน์มากครับ
จ้าสวัสดี